ADS Construction ตราดสวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาอยู่กันที่ผลงานบ้านอีกหลังของเราที่ก่อสร้างค่ะเหลือเก็บงานอีกนิดหน่อย พิกัดจะอยู่ที่ตำบลเนินทรายจังหวัดตราดค่ะ บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านชั้นเดียวสไตล์ contemporary นะคะ ส่วนของด้านหน้าจะเป็นระเบียง พื้นตรงนี้ค่ะ เราจะยกระดับขึ้นมา 50 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็จะมีทางหน้าบ้านยกขึ้นไปอีก 10 เซนติเมตรแล้วก็ส่วนของด้านข้าง ทางขึ้นบ้านตรงนี้จะมีก่อเป็นบันได 3 ขั้น พื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่โรงจอดรถนะคะ สามารถจอดเป็นรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็เป็นรถยนต์ขึ้นมาจอดได้ 1 คันค่ะ ประตูบ้านจะเป็นแบบบานเลื่อนนะคะ เราจะเข้าไปดูในส่วนของในบ้านก็อันนี้ขออนุญาตเจ้าของบ้านเข้ามาถ่ายแล้ว คุณแม่เจ้าของบ้านก็อยู่ด้วย ก็ขอมารบกวนนิดนึงนะคะ ขออนุญาตค่ะ ค่ะ ก็ตอนนี้อยู่ในส่วนของห้องโถงนะคะ ขนาดห้องนี้เป็นขนาด 4x7 ค่ะก็ตรงนี้เจ้าของบ้านก็เอาเป็นทีวีมาแล้วก็เป็นชั้นมาตั้ง แล้วส่วนของห้องด้านใน ตรงนี้ก็จะมีเป็นประตูบานเลื่อนเปิดเข้ามาเช่นกันค่ะ เดี๋ยวมาดูส่วนของห้องแรกกันก่อนค่ะ ส่วนของห้องฝั่งนี้เจ้าของบ้านย้ายของเข้าอยู่แล้วก็เลยขออนุญาตพาไปดูเป็นห้องนอนที่2ก่อนเลยนะคะ แต่ว่าห้องนอนที่1กับห้องนอนที่2เนี่ยขนาดจะเท่ากันค่ะ เป็นขนาด 4x4 เมตร เรามาดูภายในห้องนะคะ 1 5ค่ะก็อันนี้เจ้าของบ้านยังไม่ได้เข้ามาอยู่ แต่ว่าเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเข้ามารอแล้วเรียบร้อย ห้องขนาด 4x4 ค่ะ สามารถวางเตียง แล้วก็เป็นตู้เฟอร์นิเจอร์ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นมีตู้เสื้อผ้าด้วยค่ะ ภายในห้องนะคะก็ จะมีหน้าต่างบานใหญ่ ทางด้านฝั่งนี้ค่ะ อันนี้ติดเป็นมุ้งลวดแล้วก็เป็น หน้าต่างบานเลื่อน ร้อนก็เปิดหน้าต่างบานข้างนอก เหลือไว้แค่มุ้งลวดตัวนี้ อากาศก็ถ่ายเทเข้ามาได้ดีค่ะ ส่วนของไฟในห้องค่ะ ก็จะเป็นไฟดาวไลท์ค่ะเจ้าของบ้านติดม่านแล้วเรียบร้อย ตรงนี้จะเป็นหน้าต่างบานเปิดออกไป เป็นอีกสองฝั่งเหมือนกันเลยค่ะ แล้วก็จะติดมุ้งลวดด้วย ใช่ ในส่วนของห้องนอนที่2ก็ประมาณนี้ค่ะของห้องนอนที่1ก็ขนาดเท่านี้เลยเฟอร์นิเจอร์ก็วางได้เหมือนกัน ค่อนข้างที่จะครบครันเลยค่ะ ระหว่างห้องนอนที่1กับห้องนอนที่2ค่ะ ก็จะเป็นห้องน้ำที่1ห้องน้ำที่1นี่เราก็จะมีเป็นฉากกั้นกระจกนี้ให้ค่ะ แล้วก็จะแบ่งเป็นโซนเปียกแล้วก็โซนแห้ง ส่วนของโซนแห้งก็จะมีพวกสุขภัณฑ์โถส้วม อ่างล้างหน้า มีกระจกติดตั้งเรียบร้อย ส่วนของ ฝั่งเปียกเราก็จะมีทำเป็นช่องหลุมเข้าไปสามารถวางอุปกรณ์ใช้สอย ไม่ต้องให้มีชั้นอื่นมาวางให้ระเกะระกะเพิ่มค่ะแล้วก็ตรงส่วนของฝักบัว ถ้าเจ้าของบ้านอยากจะติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ สามารถคุยกับเราได้เลยค่ะ เราจะให้ช่างของเราวางระบบไฟอะไรไว้ให้สำหรับติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ แล้วก็ถ้าอยากจะติดพัดลมเพิ่มก็สามารถบอกได้ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นช่องระบายอากาศ ตรงนี้ด้วยให้อากาศถ่ายเทเข้าออกได้สะดวกไม่อับ และอึดอัดค่ะ ห้องนอนที่ 3 นี้นะคะ จะมีขนาดที่4 คูณ 3 เมตรค่ะ ก็จะเล็กกว่าห้องนอนที่ 1 และ 2 นิดนึงแต่ว่าไม่เล็กกว่ากันมากเท่าไหร่ เตียงเนี่ยก็ขนาดเป็นไซส์เดียวกับห้องนอนที่ 2 เมื่อกี้ แล้วก็ยังสามารถวางเป็นเฟอร์นิเจอร์เป็นตู้เสื้อผ้าได้อีก เช่นกันค่ะ ห้องนี้เราก็จะมีเป็นหน้าต่างบานเลื่อนบานเปิด สามารถเปิดให้แสงส่องเข้าแล้วก็ให้ลมอากาศถ่ายเทเข้ามาได้ค่ะ แล้วก็มีมุ้งลวดเช่นกัน อันนี้เจ้าของบ้านอยากได้แบบไหน สามารถ คุยกับเราแล้วก็ fix มาได้เลยค่ะ ในส่วนของห้องน้ำที่ 2 ค่ะ เราก็จะแบ่งเป็นโซนเปียกโซนแห้งให้เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าห้องนี้จะมีเป็นประตูกระจกแบบนี้เปิดเข้าไปด้วย กระจกแข็งแรงทนทานค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าอยู่ดีๆกระจกจะแตกร้าวอะไรแน่นอน สุขภัณฑ์ตรงนี้ค่ะ เจ้าของบ้านไปเลือกซื้อมาแล้วเราทำการติดตั้งให้ฟรีค่ะ อยากได้แบบไหนก็ไปเลือกสรรตามใจท่านได้เลย ส่วนเรื่องติดตั้งให้เป็นหน้าที่ของเราค่ะ และห้องสุดท้ายค่ะจะเป็นส่วนของห้องครัวค่ะ ห้องครัวนี้จะมีขนาด4 คูณ 4 เมตร ก็คือเจ้าของบ้านเขาย้ายเข้าอยู่แล้วเนาะ ก็จะมีพวกอุปกรณ์อะไรต่างๆ เริ่มเข้ามาแล้ว พอดูแล้วค่ะ ค่อนข้างที่จะ อเนกประสงค์แล้วก็ใช้สอยได้ดีเลยเพราะตั้งโต๊ะกินข้าวตรงนี้ ตรงนี้ทำอาหาร เป็นห้องอาหารเล็กๆ แล้วก็มีหน้าต่างตรงนี้เปิดสำหรับระบายอากาศ ติดมุ้งลวดเช่นกัน แล้วก็เปิดระบายอากาศได้ เวลาทำอาหารอะไรอย่างนี้ สามารถวางตู้เย็นขนาดนี้ได้ ไม่ได้เกะกะอะไรเลยค่ะ แล้วส่วนของด้านหลังก็จะมีประตูเปิดออกไป นี่ก็จะมีเป็นระเบียงเล็กๆ ตรงนี้ยื่นออกมาอีกหน่อย แล้วจะเป็นบันไดลง ก่อ3ขั้นค่ะ ค่ะสำหรับบ้านหลังนี้ก็ อยากให้ทุกคนลองทายกันมาค่ะว่าบ้านหลังนี้จบที่งบเท่าไหร่ มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องโถงนะคะ ขนาดแต่ละห้องเนี่ยสามารถใช้สอยได้ดี แล้วก็เรื่องโครงสร้างวัสดุอุปกรณ์เราใช้ของ SCG ได้มาตรฐานแน่นอนไม่ต้องกลัวที่ว่าจะแตกร้าวหรืออะไรเลยค่ะ ค่ะ ก็มาที่เราจบที่เดียวที่ ADS Construction ตราดยังไงก็หากสนใจติดต่อสร้างบ้านภายในพื้นที่ภายในภาคตะวันออก ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆ จัดให้อยู่ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าพื้นที่ภาคตะวันออกสามารถติดตามได้ที่ ช่องทางต่างๆ ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ